เรื่องเล่าฮีลใจ Healing Mind Podcast สวัสดีครับพบกับผมชาวลิตเรนูพันธ์นะครับเรื่องเล่าฮีลใจกับ Healing Mind Podcast บางสิ่งนะครับเงินทองไม่สามารถซื้อหาได้แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ประทับอยู่ในใจตลอดมาผมเชื่อว่าเรื่องเล่าฮีลใจใน EP นี้จะเป็นเรื่องเล่าที่ทำให้คุณผู้ฟังทำอะไรบางอย่างที่เงินทองไม่สามารถหาซื้อได้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับฟังกันครับ มีคุณลุงคนหนึ่งครับแกชื่อว่าลุงสิงห์ลุงสิงห์เนี่ยเป็นคนป่วยที่ต้องนอนประจำที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งและวันหนึ่งครับลุงสิงห์ก็ได้รับอนุญาตจากหมอผู้ดูแลไข้นะครับให้ลุกขึ้นนั่งได้วันละ1ชั่วโมงในช่วงตอนบ่ายของทุกๆวันเพื่อให้ของเหลวในปอดของลุงสิงห์นะครับได้ระบายออกได้สะดวกเตียงของลุงสิงห์นะครับเป็นเตียงที่อยู่ชิดหน้าต่างซึ่งมีอยู่เพียงบานเดียวในห้องนั้นและในห้องเดียวกับลุงสิงห์นั้นนะครับก็จะมีผู้ป่วยชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงเจิดซึ่งลุงเจิดต้องมานอนราบอยู่บนเตียงไม่สามารถที่จะลุกขึ้นนั่งได้ทั้งลุงสิงห์และลุงเจิดต่างก็คุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวบ้างเรื่องภรรยาเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการรับใช้ชาติเป็นทหารด้วยกันเป็นทหารของลุงสิงห์ก็จะมีประสบการณ์เรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องในชีวิตและทุกครั้งที่ลุงสิงห์ซึ่งนอนอยู่ติดหน้าต่างลุกขึ้นไปนั่งในตอนบ่ายเขาก็จะบรรยายสิ่งต่างๆที่เขามองเห็นผ่านกระจกให้กับลุงเจิดซึ่งนอนติดเตียงอยู่ข้างๆฟังโดยละเอียดลุงเจิดที่นอนติดเตียงอยู่ห่างจากหน้าต่างก็รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งเมื่อได้รับทราบเรื่องราวของโลกภายนอกที่มองเห็นโดยผ่านการบอกเล่าของลุงสิงห์เพื่อนร่วมห้องในโรงพยาบาลข้างนอกหน้าต่างนั้นจะแลเห็นสวนดอกไม้ที่สวยงามติดอยู่กับบ่อน้ำผืนใหญ่มีห่านและหงส์ต่างก็แหวกว่ายเล่นน้ำตามกันเป็นฝูงๆขณะที่เด็กๆต่างพากันเล่นเรือเล็กที่บังคับด้วยเครื่องบังคับขนาดเล็กมีคู่รักหนุ่มสาวเดินควงแขนไปตามทางเดินที่เขียวคดลัดเลาะตามสวนดอกไม้ต้นไม้สูงใหญ่ใบเขียวเรียงรายดูเป็นระเบียบงามตามีหญ้าเรียบเขียวชอุ่มมองเห็นตึกและฟ้าอยู่ไกลๆรวมทั้งรถไฟยกระดับที่เล่นเวียนผ่านตัวเมืองดูแล้วมีชีวิตชีวาระหว่างที่ลุงสิงห์ซึ่งอยู่ติดหน้าต่างกำลังพรรณนาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนอกหน้าต่างอยู่นั้นลุงเจิดก็จะหลับตาจินตนาการถึงภาพที่เกิดขึ้นบ่ายที่อากาศสดใสวันหนึ่งครับลุงสิงห์ที่อยู่ริมหน้าต่างได้บรรยายขบวนพาเหรดที่กำลังเดินผ่านไปแม้ว่าลุงเจิดจะไม่ได้ยินเสียงดนตรีและมองไม่เห็นขบวนพาเหรดนั้นแต่ลุงเจิดก็สามารถที่จะหลับตานึกภาพและได้ยินเสียงอย่างชัดเจนภายในความคิดของตนทำให้รู้สึกเบิกบานตามไปด้วยหลายสัปดาห์ผ่านไปครับเช้าวันหนึ่งนางพยาบาลเดินเข้ามาพร้อมด้วยเครื่องทำความสะอาดร่างกายที่ทำอยู่เป็นประจำเธอได้พบร่างที่ไร้วิญญาณของลุงสิงห์ที่อยู่ริมหน้าต่างนอนสิ้นลมหายใจด้วยความสงบนางพยาบาลรู้สึกเศร้าใจและก็ได้เรียกบุรุษพยาบาลมานำร่างของลุงสิงห์ออกไป เมื่อเวลาผ่านไปลุงเจิดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขออนุญาตเลื่อนไปนอนที่ริมหน้าต่าง นางพยาบาลก็จัดการย้ายเตียงของลุงเจิดด้วยความยินดี หลังจากที่ได้จัดเตรียมสิ่งต่างๆให้อย่างเรียบร้อยแล้ว เธอก็ออกจากห้องไปให้ลุงเจิดได้พักผ่อนตามลำพัง ลุงเจิดค่อยๆยันกายด้วยข้อศอกของตัวเองขึ้นอย่างเชื่องช้า เพื่อที่จะได้มองออกไปเห็นโลกภายนอก ด้วยสายตาของตนเองเป็นครั้งแรก ลุงเจิดโน้มตัวเข้าไปใกล้หน้าต่างด้วยความลำบากยากเย็น ในที่สุดลุงเจิดก็พร้อมที่จะได้เห็นความเบิกบานภายนอกนั้นแล้ว ลุงเจิดก็ค่อยๆชะเง้อมองอย่างช้าๆออกไปนอกหน้าต่างบานนั้น แต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ มันไม่มีอะไรจริงๆ นอกจากกำแพงว่างเปล่า ลุงเจิดเรียกพยาบาลมาถามด้วยความสงสัย ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ลุงสิงห์ถึงได้เล่าเรื่องราวเสียอย่างสวยหรูเป็นตุเป็นตะเช่นนั้น นางพยาบาลก็ตอบว่าลุงสิงห์ที่เพิ่งตายเป็นคนตาบอด มองไม่เห็นแม้กระทั่งกำแพง เธอพูดว่าบางทีเขาอาจต้องการจะให้กำลังใจคุณกระมังคะ การจากไปของลุงสิงห์ทำให้ลุงเจิดรู้สึกซาบซึ้งใจ แม้ในใจลึกๆของลุงเจิดจะรู้สึกเสียใจก็ตาม เป็นความรู้สึกที่เงินทองก็ไม่สามารถหาซื้อได้ เรื่องราวเรื่องเล่าของลุงสิงห์ยังคงเป็นกำลังใจให้ลุงเจิดได้มีกำลังใจรักษาฟื้นฟูตัวเองให้ดีขึ้น จนกระทั่งว่าลุงเจิดมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ และหมอก็อนุญาตให้ลุงเจิดได้กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้าน แม้ว่าลุงสิงห์จะจากไป แต่ภาพที่ลุงสิงห์ได้ถ่ายทอดให้ลุงเจิดฟังตอนที่อยู่โรงพยาบาลนั้น อยู่ในใจลุงเจิดอย่างไม่ลืมเลือน เรื่องนี้นะครับก็สอนให้รู้ว่าความสุขอย่างเปี่ยมล้นที่ได้จากการทำให้ผู้อื่นมีความสุขเนี่ยนะครับ แม้ในยามที่สถานการณ์ของตัวเราเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ต่างออกไปมากนัก การแบ่งปันความทุกข์ก็จะได้รับความทุกข์กลับคืนมา แต่ว่าการแบ่งปันความสุขให้กันและกันนั่นสิครับ จะได้รับความสุขกลับมาเป็นเท่าทวีคูณ หากเราต้องการที่จะมีความรู้สึกอุดมไปด้วยความชุ่มฉ่ำขอให้เราได้นับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ ซึ่งเงินทองก็ไม่สามารถหาซื้อได้ แล้วก็จงรักษามันไว้ให้ดีตลอดไป จงระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตของเรานั้นเปี่ยมด้วยพลังอยู่แล้ว และจงใช้ชีวิตอย่างเปี่ยมพลัง จบ EP นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม หรือกดแชร์เพื่อที่จะส่งต่อเรื่องราวอย่างนี้นะครับ ให้คนที่เรารัก พบกันใหม่เรื่องเล่าฮีลใจกับ Healing Mind Podcast วันนี้จากกันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ